สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ วันนี้จะพามาดูของแปลกในต่างแดน มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศอะไรเอ่ย ที่มีสีสันสวยสดใส ลูกใหญ่โตมโหฬาร ติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ
Enjoy everything Channel.
มะเขือเทศพันธุ์นี้เรียกว่าพันธุ์สตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่ามีรูปร่างหน้าตาเหมือนสตรอเบอรี่ เหมือนจริงๆไหมคะ ลองดูกันนะคะ
ឈឺទៅជួបបើនៅឈឺទៅជួបគេទៀត
นี่คือมะเขือเทศพันธุ์ออสการ์ค่ะ มะเขือเทศอะไรที่มีรูปร่างเหมือนฟักทองไม่มีผิดเลย ลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งพันธุ์ที่หน้าตาสีสันเหมือนลูกละมุดบ้านเรา นี่คือพันธุ์ออสการ์ค่ะ ดูความอุดมสมบูรณ์ที่ใหญ่โตกันมากๆ
นี่อีกหนึ่งพันนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศอีกหนึ่งพันธุ์ชื่อว่าออสการ์นะคะ ดูรูปร่างของเขาแปลกๆว่าเหมือนมะเขือเทศแบบพัมกินแล้วแต่นี่เป็นมะเขือเทศพันธุ์ของอิตาลีนะคะ ออสการ์โทมาโต้ หนึ่งมะเขือเทศ
เหล่านี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์เชอร์รี่ค่ะแต่สีสันของเขา
มะเขือเทศเชอร์รี่แต่ลูกมันสีแบบแบล็คๆแบบนี้นะคะ แปลกไหมคะวันนี้ให้มาดูของแปลกๆกันค่ะ
จะสีเข้มกว่าปกติค่ะ
มะเขือเทศเชอร์รี่อีกพันหนึ่งนะคะ หนึ่งมะเขือเทศนะคะ แปลกไหมล่ะคะ สีแบบนี้ ใครเคยเห็นบ้าง มะเขือเทศค่ะ ไม่ใช่มะนาว
พระเอกของวันนี้คือมะเขือเทศเฮอร์รูมค่ะ จะเรียกว่ามะเขือเทศสีรุ้งก็ได้นะคะ นี่เรียกว่าสีเหลืองค่ะ นี่เป็นพันธุ์สีชมพูที่เรียกว่าสีพิงค์ค่ะ เห็นสีบราวน์สีน้ำตาลแต่ที่นี่เรียกว่าเป็นสีดำแบล็คค่ะ ด้านใต้เป็นสีชมพูสีม่วงเขาเรียกว่าสี purple ค่ะ
ลักษณะเหมือนลูกฟักทองมากเลยนะคะ หลายสี ลักษณะเหมือนพัมกิน สีเขียว สีม่วง สีแดง นะคะ นี่เลย
เห็นสีออเรนจ์สีแสดเขาเรียกว่าพันธุ์สีแดงค่ะ
แดง สีชมพู สีเขียว สีม่วง และสี ลูกเหมือนลูกละมุดเลยนะคะ ดูค่ะ นี่มะเขือเทศนะคะ ไม่ใช่ช็อกโกแลต หลายพันแล้วก็ไหลเป็นรางอย่างเงี้ยนะคะ
แพ็คกันเรียบร้อยแล้ว รอพร้อมส่งตลาดค่ะ เป็นมะเขือเทศของพันธุ์อิตาเลียน ส่งออกไปถึงสวิตเซอร์แลนด์นู่นค่ะ คนที่รู้จักนิยมรับประทานกัน เพราะว่าของเขาจะมีเนื้อมากและกรอบมากๆเลยค่ะ ที่นี่เรียกว่าครันชี่ค่ะ ดูสิคะว่าน่าทานขนาดไหน สีนี้เรียกว่าสีม่วง Purple ค่ะ สีบราวน์สีน้ำตาลแต่กลับเรียกว่าสีแบล็กสีดำค่ะ เห็นสีเขียวแบบนี้แต่กลับเรียกว่าสีเหลืองค่ะ ในหนึ่งกล่องที่บรรจุจะบรรจุไว้ประมาณ ห้า กิโลกว่าๆเล็กๆค่ะ ลูกใหญ่ขนาดนี้มีน้ำหนักเกือบครึ่งกิโลขึ้นไปค่ะ
ชอบช่วยกดไลค์พอใจช่วยกดแชร์แค่ช่วยกด subscribe ใจดีช่วยกดกระดิ่งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เมืองนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองเกษตรกรรม ปลูกพืชปลูกผักอะไรก็ดูสวยงามไปทั้งนั้น จะปลูกอะไรก็ดูอุดมสมบูรณ์ไปทั้งหมด เก็บสาระดีๆรอบตัวมาฝาก หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ท่านไหนชอบก็ขอฝากกำลังใจฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับรายการ ให้พวกเราได้มีกำลังใจได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ